ช่วง Insurance Talks ตอบข้อสงสัยเรื่องประกันภัยแบบครบวงจร ดำเนินรายการร่วมโดย คุณสุกลจุมปามัน สนับสนุนโดย The City The Finest Home that you can own.
ทุกวันพุธนะครับก็มาอยู่ด้วยกันกับคุณสุกลจุมมามันนะครับคุยกันในเรื่องราวของ insurance เรื่องของประกันที่ทุกวันนี้กลายเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเราไปซะแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นภาคที่สี่ครับสวัสดีครับคุณสุกลครับ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับสวัสดีครับคุณเอกครับ
ครับผมก็คุยกันในเรื่องของ
ภาคสี่
ภาคสี่ <laughs> episode ที่สี่
ครับ
ครับ
ก็ เริ่มเลยแล้วกันเพราะว่าจะได้คุยได้ละเอียดหน่อยนะครับ
ครับ ครับผมครับผม
ก็เรื่องที่จะพูดวันนี้คือเรื่องของ ที่เราเคยได้ยินว่า knock for knock หรือ
ครับ
ชนแล้วแยกแลกใบเคลม
ครับ
นะครับ หลายคนอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจหรือหลายคนอาจจะยังคุ้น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 แต่ว่าไม่เข้าใจในรายละเอียดนะครับ
ครับ
ก่อนจะเข้าสู่ถึงเนื้อหาของผู้ผู้ที่เขียนทั้ง ห้า episode นี้นะครับ
ครับ
ผมจะขออธิบายคำว่า knock for knock ก่อนนะครับ knock for knock เนี่ย เริ่มใช้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะครับโดย
ครับ
สมาคมประกันภัย แห่งประเทศไทยนะครับซึ่งได้หารือกันกับบริษัทประกันภัยเพื่อลดปัญหาจราจรกรณี ชนกันบนท้องถนน
ครับ
นะครับ เเริ่มใช้ปี สามสิบเก้า นะฮะโดยใช้ชื่อโครงการว่า Knock for Knock หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ ตะลุมบอล อ่า
อืม
นะครับอันนี้ชื่อมันแปลกๆไปหน่อยน่าแปลกไปหน่อยนะครับ
ชื่อชื่อน่ากลัวนะ <laughs>
พอ หลังจากนั้นรู้สึกว่ามันยาวไปนะครับ
ครับ
เปลี่ยนอีกนะครับเป็น ใช้ชื่อว่าชนแล้วแยกแลกใบเหลือง
อืม
เพราะว่าใบที่ใช้ แลกกันเป็นหลักฐานเนี่ย นะครับเป็นใบสีเหลือง
ครับ
นะครับ อันสุดท้าย ไม่ใช่อันสุดท้ายอันที่สามเปลี่ยนอีกเป็นชนแล้วแยกแลกใบเคลมที่ผมพูดเมื่อกี้
ครับ
นะครับ ต่อมาหนึ่งมิถุนาปีที่แล้ว
ครับ
เปลี่ยนอีก เปลี่ยนไม่รู้จะเปลี่ยนอะไรทำไมบ่อยเขียนว่าเอ่อ knock for knock คือชนแลกแยกย้าย
อืม
อ่านะครับ เอาสรุปว่าที่ติดหูชาวบ้านแล้วก็คือชนแล้วแยก
แลกใบเคลม
แลกใบเคลมนะครับ
ครับ
อันนี้เนี่ย สัญญาเนี่ยเกิดขึ้นโดยที่ บริษัทที่ร่วมสัญญาแต่ละฝ่ายเนี่ยครับจะรับผิดชอบในความเสียหายของรถยนต์ของตนที่รับประกันไว้ ภายใต้จำนวนเงินที่เอาประกันภัยที่กำหนดไว้ในกรมธรรม์ โดยไม่คำนึงว่าจะเป็นความประมาทของฝ่ายใด
ครับ
ซึ่งเป็นการสละสิทธิ์เรียกร้องค่าเสียหายซึ่งกันและกัน นะครับรวมถึงการสละสิทธิ์เรียกร้องต่อผู้เอาประกันภัยของบริษัทที่ร่วมสัญญา นะครับ
ครับ
ความหมายก็คือชัดๆแบบชาวบ้านเราก็คือว่าเมื่อชนกันแล้วเนี่ยไม่ว่าใครจะผิดหรือถูกบริษัทจะไม่เอาเรื่องกัน
ครับ
ต่างฝ่ายต่างดำเนินการชดใช้ให้ลูกค้าของตนเอง แต่ทีนี้บริษัทที่จะเข้าสู่โครงการนี้เนี่ย จะต้องมีสัญญาร่วมกัน นะครับเช่นมีข้อตกลงร่วมกันอยู่ที่สมาคม ประกันวินาศภัยแห่งประเทศไทยอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ครับ ครับ
มีการลงชื่อกันเรียบร้อยแล้วอย่างทั้งหมดมีหกเอ่อหกสิบกว่าบริษัทในเมืองไทยตอนนี้เนี่ย อาจจะไม่ได้ลงชื่อไว้ทั้งหมด นะครับแต่ส่วนใหญ่เกินครึ่งนะฮะเกินครึ่งเกิน
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ ผมว่ามากกว่าสามสิบบริษัทมีการลงชื่อทำสัญญา knock for knock ไว้นะครับ แล้วปัจจุบันเนี่ยใบที่เอาไว้ให้ลูกค้าเขียนเนี่ย
อืม ครับ
ไม่ได้เป็นสีเหลืองเหมือนเมื่อก่อนแล้ว นะครับจะเป็นสีฟ้า
ครับ
หรือไม่ก็สีขาวแล้วแต่
ครับ
แต่ว่าที่สำคัญก็คือว่าถ้า เราเป็นรถที่อยู่ในระบบ knock for knock นะครับก็คือรถที่เป็นรถเก๋ง น้ำหนักไม่เกินสี่ตัน รถประเภทเดียวกันฮะรถรหัส
อืม
หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์
ครับ
คือรถจดทะเบียนเป็นรถนั่งส่วนบุคคล ถึงจะทำเรื่อง knock for knock ได้ เช่น ท่านไปชนกับรถเก๋งด้วยกัน
ครับ
เมื่อตกลงกันได้ว่าใครเป็นฝ่ายผิดฝ่ายถูกก็เขียนใบเคลมที่ว่าที่ติดมากับกรมธรรม์เนี่ยใบ knock for knock เนี่ยนะฮะ
ครับ
ว่าลงชื่อว่าข้าพเจ้านายนี้เป็นผู้ขับนะครับแล้วก็ติ๊กลงไปว่าตัวเองเป็นฝ่ายผิดหรือถูกเมื่อตกลงกันได้แล้วเอาหลักฐานของตัวเองก็คือเอาใบของเราแลกให้เขาเอาใบของเขามา
ครับ ครับ
แต่ว่า
แล้วแล้วอันนี้แทรกนิดนึงครับคุณสุกลครับผมกลัวจะข้ามไป
ครับฮะ
เอ่อมีเอ่อมีคำแนะนำจากบริษัทประกันนะครับ
ครับ
ให้แนะนำกับลูกค้าทุกคนเลยที่ทำประกันเนี่ยรถโดยเฉพาะเอายิ่งเราคุยเรื่องรถแล้วกันนะครับ
ครับเรื่องรถฮะ
บอกว่าอย่าเพิ่งยอมรับผิดจนกว่าประกันจะไปถึง
นี่นี่นี่คือคำถามที่ดีมากครับคุณเอก
เออครับ
เพราะว่าอันเนี้ย
ตรงนี้มันเหมือนจะค้านกับ
คือคือ
นโยบายของเรื่องนี้หรือเปล่า
ใช่ครับนี่คือจุดที่ผู้เขียนทั้ง สี่ ห้า ตอนที่ผมเอามาพูดเนี่ยเขียนไว้
ครับ
นะครับ คืออย่างนี้ฮะในในเงื่อนไขกรมธรรม์เนี่ย เขาระบุไว้เหมือนกันว่า ห้ามนะครับห้ามรับผิดโดยที่ไม่ได้รับการเห็นชอบจากบริษัท มันก็เลยดูขัดแย้งกันแล้วก็กลายเป็นช่องนะครับช่องที่ให้คนคนนี้เอามาเขียน
ครับ
นะครับ
อืม
เพราะว่าเขาบอกว่าอย่างนี้ฮะ ในทางปฏิในทางปฏิบัติแทบทุกบริษัทจะไม่ยอมให้ลูกค้าตนรับผิดกับอีกฝ่ายหนึ่ง ถ้าลูกค้าเผลอไปยอมรับผิดโดยพลการโดยไม่ได้รับความเห็นชอบจากบริษัทตามเงื่อนไขกรมธรรม์
อืม ครับ
บริษัทจะมีสิทธิ์ปฏิเสธความรับผิดชอบในการเกิดเหตุครั้งนั้นได้
อืม
เห็นไหมฮะ
ครับ
คือเจตนารมณ์เนี่ยเขาต้องการลดปัญหา นะครับว่า ชนกันแล้วรอ รอเอ่อเจ้าหน้าที่เคลมแล้วก็
ครับ
ให้ตำรวจมาดูว่าใครผิดใครถูก
ครับ
นะครับ คือพูดง่ายๆว่า กลายเป็นว่าทุกวันนี้เนี่ย knock for knock แทบจะใช้ไม่ได้ผล
อืม
เท่าที่ควร
ครับ
นะครับ ก็ที่ผมอยู่ในวงการมาเนี่ยน้อยมากฮะเพราะว่าทุกคนจะรอทุกคนจะไม่กล้าบอกว่าตัวเองผิด
ครับ
เว้นซะแต่ว่าบางคน มันมีอีกเหมือนกัน
ครับ
อยู่ในเหตุการณ์เราไม่อยู่ในเหตุการณ์เราไม่รู้ครับตกอกตกใจมาก
ฮะ
เป็นผู้หญิงคนเดียวรถอีกฝ่ายโอ้โหชายฉกรรจ์ห้าคนอยู่ในรถนะครับแล้วตัวเองไปชนท้ายเขา
<laughs> ครับ ครับ
อ่า ชนท้ายเขาเนี่ยมันมีหลายสาเหตุครับบางทีเราไม่จำเป็นต้องผิดเสมอไปนะฮะ
ครับเขาเบรกกระทันหันเขาปาดหน้า
อะไรก็สุดแล้วแต่อ่าเขาอาจจะมาด้วยความเร็วเมื่อเรามาปาดหน้าให้เราชนตูดก็เป็นไปได้เหมือนกัน
ฮะ ฮะ ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นลงมาปุ๊บเป็นผู้ชายล้วนไอเราก็ผู้หญิงคนเดียว
ครับ
น้องน้องเป็นคนผิดนะน้องเป็นคนผิดนะน้องมีใบมีประกันไหมเรียกประกันมาอะไรเงี้ย
อืม
หรือถ้ามี knock for knock น้องน้องเขียนมาเลยน้องเขียนมาเลยว่าน้องผิด
อืม
อาอารามที่อยู่ในเหตุการณ์แล้วตกใจกลัวเนี่ย
อืม
อาจจะหลงไป ติ๊กว่าข้าพเจ้าเป็นฝ่ายผิดแล้วก็ลงชื่อให้ใบเคลมเข้าไป
ครับ
กลายเป็นว่าบริษัทบอกคุณไปยอมรับผิดได้ยังไงเขาปาดหน้าคุณแล้วคุณจะชนท้ายเนี่ยคุณถูก
อืม อือฮึ
อ้าวถ้าอย่างนี้แล้วไงอ่ะ อันนี้ เงื่อนไขบอกไว้แล้วนะฮะบริษัทจะไม่ให้ความคุ้มครองถ้า ไปเผลอยอมรับผิดโดยพลการโดยไม่ได้รับการยินยอมจากบริษัท
ครับ
ทีนี้เป็นปัญหา
อืม
เป็นปัญหากับเรา
ครับ
นะครับ ถ้าคำแนะนำสำหรับผมก็คือว่า ถ้าไม่ชัวร์นะครับ
ครับ
เดี๋ยวอันดับแรกก่อนต้องเป็นรถประเภทเดียวกันก็คือรถจดทะเบียนเป็นรถนั่งส่วนบุคคล หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ คือรถเก๋งเท่านั้น
ครับ
ถ้าท่านไปชนกับปิกอัพอันนี้ knock for knock ไม่ได้
อ๋อครับ
นะครับปิกอัพขนผักอะไรอย่างเงี้ยท่านไป knock for knock กับเขาไม่ได้
ครับ
ต้องเก๋งต่อกับเก๋งเพราะว่ารถปิกอัพขนผักไม่ได้ทะเบียนไม่ได้จดในในรหัส หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์
อืมอ๋อนี่ผมก็เพิ่งทราบนะ
นะครับต้องต้องเก๋งก็เก๋งเหมือนกันจดทะเบียนในรหัส หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ คือรถนั่งส่วนบุคคลเท่านั้น
ครับ
ท่านไปน็อกกับหกล้อก็ไม่ได้ถึงแม้ว่าจะไม่มีคนเจ็บ
อืม ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นอันที่หนึ่งดูว่าเป็นรถประเภทเดียวกัน
ครับ
นะครับอันที่สอง อย่างที่บอกไม่ต้องยอมรับผิด อย่าเพิ่งแลกถ้าเขาขอเสนอตัวว่าเขาเป็นคนผิดแล้วเขาอยากจะขอแลกอันนั้นเอาไว้เลย
ครับ
ถ้าเขาเสนอตัวคู่กรณีบอกว่าโอ้ผมผิดเองครับผมแลกไปแลกใบเคลมมาเลยครับจะได้ไม่เสียเวลา
ครับ
อันนี้โอเค
ครับ
แต่ว่าตัวเราอย่าไปเสนอตัวว่าเราเป็นฝ่ายผิด
อืม
จนกว่าเจ้าหน้าที่เราจะมา
ครับ
แม้ว่าเราจะชัวร์หรือไม่ชัวร์ก็ตาม
ครับ
นะครับอันนี้คือคำแนะนำนะครับแต่ทีนี้ เขาก็เขียนมาว่า ไปไปมามาแล้วเนี่ยกรณี knock for knock เนี่ยไม่ได้แก้ปัญหารถติดเรื่องจราจรเลยเพราะว่า เพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าไม่กล้าลูกค้าไม่กล้าตัดสินใจ
อืม ครับ
นอกจากว่าที่ผมบอกฮะคือคู่กรณีเนี่ยเสนอตัวมาเองก็เป็นฝ่ายผิด
ครับ
ซึ่งก็น้อยแหละ
เพราะเพราะจริงๆแล้วผมผมมองอย่างนี้นะคุณสุกลนะ
ครับ
คือรถที่ชนกันเนี่ย คนที่รู้ดีที่สุดคือคู่กรณีนั่นแหละ
ครับ
ว่าใครผิดใครถูกแต่ไม่ยอมรับ
ครับ ไม่ยอมรับคือเขานิ่งไงฮะเขาเขาเขาก็มีประกันเราก็จะแนะนำส่วนใหญ่บริษัทประกันเขาจะแนะนำลูกค้าว่าถ้าพี่ไม่ชัวร์พี่นิ่งไว้พี่อย่าพูดอะไรจนกว่าพวกผมจะมา
เออ ใช่ อืมครับ ครับ
พี่นิ่งไว้ก่อน
ครับ
ไม่ทะเลาะกับเขาไม่
แต่ถ้าถ้าแต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่งนะฮะ นี่คือประโยชน์ของการมีบริษัทประกันคุ้มครอง
ใช่ครับ
ว่าเราจะได้ไม่ต้องไปเสียเปรียบไปเถียงไปเสียเวลาแล้วถึงเวลาให้
อย่าไปเถียงเขา
ตัวแทนประกันเขาคุยกันเอง
ให้ให้ฝ่ายเคลมเขาคุยกันเอง
ใช่ใช่
นะครับ
ฮะ
ทีนี้ มันมีจุดเขาเรียกว่าเป็นจุด จุดเปลี่ยน
ครับ
นะฮะหรือจุดอ่อนก็ได้หรือว่าเป็นจุดด้อยก็ได้ว่า
ครับ
กรณีที่เป็น knock for knock เนี่ย
ครับ
หากพนักงานฝ่ายเคลมของบริษัทใดมาถึงก่อน ก็จะมาตรวจเส้นทางและหาข้อได้เปรียบพร้อมกับเสี่ยมสอนให้ลูกค้าในฝ่ายตนให้พูดว่าฝ่ายตนไม่รับผิด
อืม
ให้อีกฝ่ายเป็นฝ่ายผิด
อืม ใครมาถึงก่อนก็ได้
ถ้าลูกค้าสามารถพูดจนอีกฝ่ายหนึ่งยอมรับผิดได้
อืม
ลูกค้าก็จะได้รับส่วนลดประวัติดีเป็นการตอบแทน อันนี้เขาเขียนผิด
อืม ครับ
ผมตอบได้เลยว่าเขาเขียนผิด
ครับ
เพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าไอการที่ลูกค้า เอ่อโทษฮะพนักงานฝ่ายเคลมของบริษัทของเราเนี่ยมาถึงก่อนเนี่ยแล้วมาเสี่ยมมาสอนเนี่ยอันนี้มันเป็นไปได้จริงมีจริง
ครับ
แต่ว่าการที่ได้รับส่วนลดประวัติดีเป็นการตอบแทนไม่จริงครับ
ครับ
ไม่ได้ไปพูดว่าถ้าเกิดว่าพ้นจากงานนี้ไปเขาเอาไปชนเสา
อืม
เองด้วยความประมาทของเขาเองถามว่าประวัติดีเขาจะได้ไหมฮะ
ก็ไม่ได้อยู่แล้ว
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเขาเขียนเนี่ยเขาเขียนมาหลวมๆนะเพราะฉะนั้นผมต้องต้องให้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายทั้งบริษัทประกันและทาง
อืม
บุคคลทั่วไป
ครับ
นะครับไม่ได้ว่าหมายความว่าเขาเขียนมาเนี่ยจะถูกทั้งหมดไม่ใช่นะฮะ
ครับเพราะฉะนั้นส่วนลดประวัติดีย้ำกันอีกครั้งหนึ่งว่าลูกค้าจะได้ก็ต่อเมื่อลูกค้านั้นไม่ได้เป็นฝ่ายผิด
และไม่มีเคลมในระหว่างปี
และก็จะไม่มีเคลมเพิ่มเติมจากนั้นอีกนะฮะ
ในระหว่างใช่ครับแต่นี้เขาเขียนมาเลยว่าถ้าลูกค้าสามารถพูดจนอีกฝ่ายหนึ่งยอมรับผิดได้ลูกค้าก็จะได้รับส่วนลดประวัติดีเป็นการตอบแทน
อืม อันนี้ไม่ใช่นะฮะ
ซึ่งไม่จริงนะครับซึ่งไม่จริง
ครับ ครับ
นะครับเพราะนั้นเนี่ยเวลาเกิดเหตุแล้วเนี่ยนะครับ เวลาคู่กรณีเนี่ย เขา ฝ่ายเคลมของเขามาช้ากว่า
อืม
ฝ่ายของฝ่ายไหนมาถึงก่อนนะฝ่ายนั้นได้เปรียบว่างั้นเถอะ
ครับ
เพราะว่าอะไรฮะคนที่ทำเคลมหรือเจ้าหน้าที่เคลมเนี่ยเขามีประสบการณ์เพราะเขาเจอมาเป็นร้อยๆรายแล้ว
ครับ
เขาพอดูเส้นทางออกว่าใครผิดใครถูก
ครับ
นะครับอันที่หนึ่งอันที่สองเขามีวิธีพูด
อืม
นะฮะพูดอย่างไรให้ถ้ากรณีก้ำกึ่งและให้คู่กรณียอม
ครับ
เพราะฉะนั้นบริษัทประกันทุกแห่งเนี่ยจะแข่งขันกันมากว่า ต้องไปถึงให้เร็วที่สุด
มาเร็วเข็มเร็วอะไรประมาณนั้นนะนะฮะ
ไปนั่นแหละฮะเพราะว่าอะไรฮะเพราะไปถึงก่อนได้เปรียบ
เออ ฮะ ครับ
หนึ่งมันสร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้า
ครับ
โอ้ทำกับบริษัทนี้ไม่กี่นาทีมาถึงแล้ว
อืม
สองบางบริษัทนี่มีน้ำเย็นมีน้ำอัดลมแจกนะฮะชนกันกลางแดดเปรี้ยงๆเนี่ยเขาแจกนะฮะ
พกมาเลยนะฮะ
พกแล้วแจกทั้งคู่นะฮะแจกทั้งคู่กรณีแจกทั้ง
อ่า ใจเย็นๆค่อยคุยกันอะไรประมาณเนี้ยนะ
ฝ่าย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 ของเขานะครับ
<laughs> ครับ
อันเนี้ย บริษัทที่ผมเคยทำงานอยู่เนี่ย
ครับ
ก็มีนโยบายนี้ซึ่งลูกค้าบางคนประทับใจจนถึงวันนี้
อืม ครับ
นะครับคือเขาอ่ะฝ่ายเราเป็นฝ่ายถูก
ครับ
แล้วชนกันอยู่กลางถนนเปรี้ยงๆเนี่ย
ครับ
มีน้ำเย็นหรือมีมีเครื่องดื่มที่เป็นอะไรเย็นๆหวานๆเนี่ยไปให้เนี่ย
ครับครับ
เขา happy นะฮะ
อืม
นะแล้วบรรเทาความความโกรธเกรี้ยวลงไปได้เยอะเลยนะครับ
ครับ
ก็ เมื่อไปถึงก่อนเนี่ยถ้าฝ่ายเคลมของบริษัทที่ถึงก่อนเนี่ยสามารถกล่อมเขาพูดง่ายๆว่าสามารถกล่อมให้คู่กรณียอมรับผิดได้เนี่ย
ครับ
ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับบริษัทเขา
อืม
เขาคือคือไปถึงก่อนเนี่ยได้เปรียบทุกทุกกรณีฮะ แต่กรณีที่เรามีประกันนะครับเรามีเรื่องสัญญา knock for knock เพราะว่าเราเป็นรถเก๋งเหมือนกันรถ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ เนี่ย แล้วเกิดเหตุแล้วเราไม่ชัวร์เนี่ย ถ้า ถ้านะฮะบริษัทของเรามาช้ากว่าคู่กรณีอาจจะแค่ห้านาทีหรือแค่สามนาทีหรือแม้แต่ แค่ไม่ถึงนาทีเนี่ย ก็ก็อย่าไปฟังอะไรเขาก็อย่าไปอะไรยังไงนะฮะก็คือต้องนิ่งไว้อย่างเดียวเท่านั้น
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นต้องรอให้คนของเรามาก่อน แล้ว ค่อยมาคุยกัน
ครับ
แล้วคุยกันเนี่ยคุยสี่ฝ่ายนะฮะคือคุยทั้งเคลมทั้งสองฝ่ายเจ้าหน้าที่นะฮะแล้วก็คนขับรถของเราแล้วก็คนขับรถของเขา เวลาคุยอย่าให้เขามันกุ้งงิ้งงิ้งคุยกันสองคนไม่ได้
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องฟัง แล้วเวลาเกิดเหตุยืนให้ถูกด้าน
ครับ
ผมรู้สึกจะเคยเล่าให้คุณเอกฟังแล้วหรือเปล่าไม่ทราบนะฮะ
ครับ
ว่า เคยมีว่าพอรถชนกันขึ้นมาปุ๊บเนี่ย คู่กรณีมายืนพิงรถของฝ่ายเรา
ครับ
คือคือยืนสลับด้านกันนะฮะ
ฮะ
แทนที่จะยืนตรงกับรถของตัวเอง
ฮะ
ไปยืนพิงรถคู่กรณี
ครับ
ไอ้คู่กรณีก็มาพิงรถของเรา
อืม
พอเจ้าหน้าที่เคลมมาถึงปุ๊บเนี่ยเขาเขาไม่รู้จักนี่ฮะว่าใครเป็นเจ้าของรถ
ใช่
แต่เขารู้ทะเบียนรถเพราะว่า
ครับ
ส่วนกลางเขาแจ้งมาว่ามีการแจ้งเคลมเข้ามารถยี่ห้อนี้ทะเบียนนี้นะ
ใช่ฮะ
แล้วคุณไปยืนพิงรถคู่กรณีอ่ะ
ครับ
พอบริษัทเคลมมาถึงปุ๊บเนี่ยเขาก็ยกมือไหว้คนที่พิงรถที่เป็น รถประกันของเขา
อ่ะถูกถ้าคิดว่าเป็นเจ้าของรถ
ปรากฏใช่ครับปรากฏว่าเจ้าของรถโกรธเป็นฟืนเป็นไฟว่าคุณไปว่าคู่กรณีก่อนผมทำไม อันนี้เป็นเรื่องจริงนะฮะ
<laughs> เออนะ
เรื่องจริงนะครับเพราะฉะนั้นยืนให้ถูกท่านถูกด้านเพราะว่าเจ้าหน้าที่เคลมเขาจะได้ทักถูก
เออ ครับ ครับ
นะครับไม่ใช่พอเกิดเหตุแล้วไปยืนดูแต่รถคู่กรณีไม่ดูรถเรา ปรากฏว่าพอเจ้าหน้าที่เคลมมามาทักผิดคนแล้วไปโกรธเขาก็ไม่ได้นะครับ
เออ
นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่า ฝ่ายเคลมของเขานะครับซึ่งมาถึงก่อนเนี่ยจะมาเกลี้ยกล่อมจะมาถามเส้นทางจะมาอะไรยังไงเนี่ย
ครับ ครับ
อย่าเพิ่งไปคุยกับเขา
ครับ
ถ้าเป็นฝ่ายคู่กรณีนะครับ
อืม
คุยกับเราบอกบอกน้องพี่ขอคุยกับทางเจ้าหน้าที่ของพี่ก่อนดีกว่า
ครับ
จะมาเกลี้ยมากล่อมอะไรพี่ อยู่เฉยๆน้องคุยกับลูก
เออเออ
ลูกน้องเออโทษน้องคุยกับลูกค้าของ
ของน้องเถอะ
ของน้องเถอะอ่า
ไม่ต้องมาคุยกับผมหรอกอะไรเงี้ยนะ
อ่าอย่างนี้เป็นต้นนะครับเช่นเดียวกันฮะ
เออ เพราะเพราะถ้าดูเลยถ้าผมดูแล้วถ้าเกิดว่าบังเอิญเนี่ยไม่รู้ว่าคุยยังไงอีท่าไหนก็ตามนะครับ
ครับ
เกิดว่าไปเซ็นสารภาพผิดไว้ก่อนเนี่ยนะฮะกับบริษัทที่มาถึงก่อนเนี่ยที่คุณสุกลบอกเมื่อกี้
ครับ
บริษัทที่มาถึงที่หลังนี่เสร็จเลยนะฮะทำอะไรไม่ได้เลยนะฮะ
เสร็จ ทำอะไรไม่ได้ฮะ ผมถึงบอกแต่ต้นไงฮะว่าถ้าเกิดทางทาง
เออ
คู่กรณีของเราเนี่ยเขาเกิดใจดีจู่ๆผมผิดเองผมผมผิดเองอ่ะผมรีบไปผมเซ็นเป็นฝ่ายผิดให้พี่แล้วก็แลกใบเคลมกัน
อืม ครับ
นะครับ อันเนี้ยรีบรับไปเลย
ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดเอ่อ เราไม่โชว์ว่าใครผิดใครถูกนะอย่าไปทำอะไร
ให้ให้เจ้าหน้าที่เข้ามาดูให้ดีกว่า
ใช่ครับ
อืม
แล้วดูว่าให้เป็นรถประเภทเดียวกันนะฮะ
ครับ
สังเกตก็คือเวลาเราได้กรมธรรม์นะครับเราจะมีใบสีเหลืองๆ
ฮะ
เป็นกระดาษ เอ สี่ ครึ่งท่อนหรือบางทีก็สีขาว
ครับ ครับ
แล้วแต่บริษัทนะฮะแต่ที่เหมือนกันก็คือจะได้ เครื่องหมายรูปตัว K ในวงกลมสีฟ้า
ครับ
ไว้แปะที่กระจก
ครับ
นะครับถ้าเราได้เครื่องหมายตัว K ในวงกลมสีฟ้าเนี่ยแปะไว้ที่กระจกเนี่ยก็ถ้าของของคู่กรณีก็มีเนี่ยแปลว่าเขาเขาก็มีสัญญาณ knock for knock เหมือนกัน
อืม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 
นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเขาไม่มีแปะก็ไม่เป็นไรก็ถามว่าคุณมีสัญญาณ knock for knock ไหมคุณทำชั้นอะไรไว้
อืม
บอกทำชั้นสามไว้อันนั้นไม่ได้นะฮะ
ครับ
ต้องเป็นรถประเภทเดียวกันแล้วทำประเภทหนึ่งเหมือนกัน
อืม
ถึงจะได้ knock for knock ตัวนี้
ครับ
นะครับ
ครับ
แต่ทีนี้ทั้งนั้นก็อย่างที่กล่าวมาแต่ต้นนะฮะอย่าไปพึ่งไปรับอะไรไปก่อนเพราะว่าถ้าเกิดเราไปรับก่อนปุ๊บเนี่ย มัน มันเอ่อเสียเปรียบอะฮะพูดง่ายๆเอาไปมันมันเสียเปรียบเพราะว่ามันเป็นส่วนที่บริษัทอาจจะ
ครับ ครับ
พอเขาสอบสวนเรื่องลึกๆแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าจากเราฝ่ายถูกกลายเป็นฝ่ายผิดเนี่ย
อืม
หรือเราจากฝ่ายผิดกลายเป็นฝ่ายถูกเนี่ยมันจะเสียหายไปกันใหญ่
ครับ
ซึ่งบริษัทสามารถเอามาเป็นข้อปฏิเสธ การคุ้มครองของเขาได้
เพราะว่านี้มันเป็นเงื่อนไขในกรมธรรม์อยู่แล้วนะครับ
ใช่ครับ อย่ายอมรับผิดจนกว่าเจ้าหน้าที่หรือมีการตรวจสอบอย่างชัดเจนก่อน
อืม ครับ
นะครับ ไม่ได้หมายความไม่ใช่ว่าจะรีบไปแล้วก็จะรับผิดกันไปเลยอะไรอย่างนั้น ซึ่ง ตรงเนี้ยนะฮะ ในในบทความที่เขาเขียนมาเขาบอกว่าโดยเฉพาะกรณีบาดเจ็บบริษัทประกันมักจะฉวยโอกาสเอาคดีอาญามาเป็นเครื่องมือบีบให้ลูกค้าฝ่ายที่ต้องเสียเปรียบ ช่วยออกค่าเสียหายบางส่วน
ครับ
เพราะลูกค้าในขณะที่อยู่ภาวะร้อนใจต้องการให้คดีมันจบจบไปโดยเร็ว ถือเป็นกลยุทธ์ลดความเสียหายของค่าสินไหมบริษัทประกันภัยไปในตัว
อืม ครับ
นะครับเพราะมีลูกค้าส่วนหนึ่งต้องช่วยจ่าย ในเมื่อส่วนใหญ่อยู่ในฐานะเช่นนี้มักจำยอมร่วมจ่าย
อืม
มิฉะนั้นจะต้องโดนฟ้องดำเนินคดีอาญา ในข้อหาขับรถโดยประมาทมีเหตุอันตรายให้เกิด มีเหตุให้เกิดอันตรายต่อชีวิตร่างกายและทรัพย์สินของผู้อื่น
อืม
มีโทษจำคุกถึงสิบปีหรือปรับอีกหลายหมื่นบาท
อืม
คือเรื่องของเรื่องก็คือว่ากรณียิ่งมีคนเจ็บเนี่ย นะฮะยิ่งมีคนเจ็บเนี่ย ส่วนใหญ่แหละเอ่อก็จะก็จะตกอกตกใจอ่ะฮะก็คืออยากจะให้เรื่องมันจบ พออยากจะให้เรื่องมันจบปุ๊บ ก็โดนกล่อมอย่างที่ผมบอกอะฮะ
ครับ
โดนกล่อมโดนกล่อมสุดท้ายก็ต้องยอมรับผิด
ครับ
พอยอมรับผิดไปไปมาๆแล้วกลายเป็นว่าแทนที่เอ่อจะไม่ต้องจ่ายอะไรเลยอาจจะต้องมีต้องมาจ่ายตรงนั้นตรงนี้เพิ่ม
ครับ
นะฮะซึ่ง เอ่อ ฝ่ายที่เป็นฝ่ายเคลมเนี่ย จริงๆแล้วนะฮะเอ่อณเวลานี้ปัจจุบันนี้มันเปลี่ยนไปจากเมื่อก่อนก็คือว่า เมื่อสักสิบ ปีก่อนเนี่ยฝ่ายเคลมส่วนใหญ่ ที่อยู่ในต่างจังหวัดนะฮะเน้นผมไม่พูดถึงส่วนกลางที่กรุงเทพเนี่ย
ครับ ครับ
มักจะเป็นเจ้าหน้าที่ของบริษัทเอง
อืม
แต่ในปัจจุบัน นะฮะมีการ ตั้งบริษัทรับจ้างสำรวจภัย หรือเรียกว่าบริษัท survey หรือ surveyor นะฮะ
ครับ
ซึ่งบริษัทเหล่านี้ฮะรับจ้างทำเคลมทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นทำเคลมรถยนต์ทำเคลมรถ โทษทำเคลมอัคคีภัยหรือทำเคลมอะไรทุกอย่างที่เป็นเคลมประกันเนี่ย คนพวกนี้จะเป็นพวกที่มีความรู้ในด้านประกันภัย ได้รับใบอนุญาตถูกต้อง
ครับ
นะครับแล้วพอเกิดเหตุปุ๊บเนี่ย คือบางบริษัทเนี่ยไม่ได้มีสาขาครบทุกจังหวัด
ครับ
นะครับ อย่างบริษัทที่ผมเคยทำงานเนี่ย มีสาขาแค่สิบกว่าบริษัทเออสิบกว่าจังหวัดขอโทษฮะ
ครับ
ทีนี้พอเกิดเหตุขึ้นมาในบางจังหวัดซึ่งไม่มีสาขา
อืม
อย่างเช่นสมมติที่แม่ฮ่องสอนเราไม่มีสาขาอยู่
ครับ
แต่ลูกค้าไปเกิดเหตุที่แม่ฮ่องสอน เขาก็จะโทรไปแจ้งหรือโทรไปจ้างบริษัท survey อันเนี้ยให้เข้าไปทำเคลมแทน
อืม
นะครับทีนี้บริษัทไปทำเคลมเนี่ย มันมีหลายแบบ บางบริษัทเป็นบริษัทที่ดี
ครับ
นะครับก็คือตรงไปตรงมา
ครับ
แต่บางบริษัท ก็ค่อนข้างจะลูกเล่น
อืม
ชอบชี้โพรงให้กระรอก อ่าพี่ทำไมพี่ไม่เป็นอย่างนี้ล่ะทำไมพี่ไม่ทำอย่างนั้นล่ะ
อืม
ซึ่งถ้าบริษัทรู้ภายหลัง อย่างมากก็แค่เลิกจ้าง
ครับ
เขาก็บอกไม่เป็นไรบริษัทใน ประเทศไทยเนี่ยมีตั้งหกสิบกว่าบริษัทที่จะจ้างเขา
ครับ
อย่างนี้เป็นต้นแต่ถ้าเจอบ่อยๆเข้าเขาก็จะถูกแบ็คลิสต์ในวงการเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ อืม ครับ
ณเวลานี้นะฮะส่วนใหญ่ผมผมให้เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยว่า
ครับ
เวลาเกิดเหตุแล้วมักจะเป็นบริษัท surveyor หรือบริษัทสำรวจภัยซึ่งเข้ามาทำเคลมแทนบริษัท
ครับ อืม
แล้วพอเกิดเหตุปุ๊บเนี่ยก็อย่างที่บอกถ้าเราเจอ เจอบริษัทที่ดีก็ดีไปแต่ถ้าเราเจอบริษัทที่มันลูกเล่น
ครับ
อาจจะแบบ
อืม
เออ พี่ถ้าพี่ช่วยผมสักนิดสักหน่อยนะผมจะทำให้พี่ ได้รับประโยชน์
เคลมได้อะไรอย่างเงี้ยนะประมาณนั้น
อะไรอย่างนี้เป็นต้นครับจากเคลมได้สองรายการอาจจะกลายเป็นสามรายการหรือสี่รายการอะไรอย่างนี้เป็นต้น
อืม อืม
ซึ่งอย่างนี้ก็มีเหมือนกัน
ครับ
นะครับ
เอาละครับคุณสุกลครับเวลาหมดแล้วฮะ
กำลังกำลัง
กำลังมันเลยนะฮะ
<laughs> ครับก็
มีมีทั้งหมดกี่ภาคนะเนี่ย
เอ่อภาคหน้าเป็นภาคจบครับ
อ๋อภาคมีทั้งหมดห้าภาคนะครับ
ห้าภาคครับ
ครับ
ก็ก็ครั้งหน้าก็คงจะสรุปทั้งหมดแล้วก็จบเลยแล้วคงเป็นเรื่องใหม่แล้วล่ะ
เอาละฮะ ครับ ครับคุณฟังที่สนใจนะครับเมื่อกี้คุณสุกล คุยกับผมนอกรอบก่อนที่จะเข้าช่วงนะครับบอกว่าตอนนี้เรามีเว็บไซต์ในการบริการข้อมูลเบื้องต้นให้ด้วย
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ครับเว็บไหนฮะ
ก็เอ่อ ดับเบิลยู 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 ดอท สุกลอินชัวร์ ดอท คอม ฮะก็เข้าไปที่เชียงใหม่วาไรตี้ก็ได้นะฮะ
ครับเดี๋ยวผมจะทำลิงก์ไว้ให้อันนี้ก็สะดวกที่สุดละ
ครับ ครับ
นะครับที่เว็บของเอ่อในส่วนของ partner นะครับจะอยู่จะอยู่ partner บรรทัดล่างที่อยู่คู่กับพวกสำนักข่าวต่างๆนะครับที่บริการข้อมูลของเรา
ครับก็ ครับดับเบิลยู
ครับ
ดับเบิลยู ดับเบิลยู สุกลก็ S U K O L นะฮะ Insure ก็ I N S U R E dot com สุ
.com
สุกล insure dot com ครับ
ครับอันนี้แต่ว่า
ก็จะมีข้อมูลมีอะไรเยอะแยะอยู่ในนั้น
แต่ก็คงจะเป็นข้อมูลประมาณเบื้องต้นนะครับถ้าถ้าเกิดว่าสนใจอะไรยังไงก็ผมว่ายกหูโทรหาคุณสุกลนี่น่าจะสะดวกกว่าที่สุดละ
เบื้องต้นครับ หรืออีเมลก็ได้ครับ
ครับอีเมลก็ได้นะฮะเดี๋ยวผมจะโพสต์ไว้ในคลิปทุกคลิปของคุณสุกลด้วยนะครับทั้งเบอร์โทรศัพท์ทั้งอีเมล
ครับผม
address นะครับแล้วก็ทั้งเว็บไซต์ด้วย
ได้ครับขอบคุณมากครับ
นะครับโอเคครับวันนี้ขอบคุณคุณสุกลนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ช่วง Insurance Talks ตอบข้อสงสัยเรื่องประกันภัยแบบครบวงจร ดำเนินรายการร่วมโดย คุณสุกลจุมปามัน สนับสนุนโดย The City The Finest Home that you can own.
ครับขอบคุณโครงการ The City นะครับบ้านสวยหลังใหญ่ราคาถูกที่สนับสนุน ช่วง Insurance Talk ทุกวันพุธนะครับก็ติดตามได้นะครับคุณคุณที่สนใจเรื่องของข้อกฎหมายเรื่องของการประกันภัยคุณสุกลก็จะมาอยู่ด้วยกันทุกสัปดาห์ถ้าไม่ติดภารกิจทางจังหวัดนะครับบรรยากาศของที่ The City นะครับบรรยากาศธรรมชาติพร้อมด้วยวัสดุในเกรดพรีเมียมที่คุณคุณสามารถเป็นเจ้าของได้อย่างราคาสบายๆเลยนะครับเริ่มต้นเพียงแค่ หนึ่งจุดเก้า ล้านแค่นั้นเองก็เป็นเจ้าของโครงการดีๆได้แล้วนะครับหนึ่งกิโลเมตรครับจากแยกตลาดเจริญเจริญวงแหวนรอบสามนะครับถนนเชียงใหม่สันกำแพงในสายดอนจันทร์สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับที่ ศูนย์ ห้า สาม หนึ่ง ศูนย์ สาม หนึ่ง เก้า ศูนย์ นะครับแล้วก็ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เดอะซิตี้ แดช ซี เอ็ม ดอท คอม วันนี้มีข่าวฝากประชาสัมพันธ์มาด้วยนะครับจากฝ่ายบุคคลของโครงการ The City นะครับบริษัท City Home Perfect House จำกัดนะครับรับสมัคร พนักงานนะครับในโครงการห้านะครับหกอัตราห้าตำแหน่งนะครับมีโฟร์แมนประจำโครงการสองตำแหน่งนะครับช่างซ่อมบำรุงหนึ่งตำแหน่งพนักงานทำความสะอาดหนึ่งตำแหน่งสถาปนิกหนึ่งตำแหน่งพนักงานบัญชีที่จบบัญชีโดยตรงแล้วก็สามารถที่จะปิดงบได้อีกหนึ่งตำแหน่งนะครับติดต่อได้ด้วยตนเองนะครับที่สำนักงานเลยนะฮะสอบถามเส้นทางได้ที่ ศูนย์ ห้า สาม หนึ่ง ศูนย์ สาม หนึ่ง เก้า ศูนย์ นะครับต่อหนึ่งสองหรือว่าโทรศัพท์ไปที่แผนกบุคคลเลยก็ได้นะครับ ศูนย์ แปด หก สี่ สาม หนึ่ง เก้า สี่ ศูนย์ เจ็ด ที่โครงการ The City ครับ
หากคุณต้องการมองหาบ้านหลังใหญ่ราคาถูก The City เพียงหนึ่งกิโลเมตรจากแยกตลาดเจริญเจริญ วงแหวนรอบสามถนนสายสันกำแพงดอนจันทร์ The City สมบูรณ์แบบด้วยวัสดุเกรดพรีเมียม ในราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งจุดเก้า ล้านบาท สัมผัสสังคมคุณภาพในราคาที่คุณเป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้ที่ The City โทร ศูนย์ ห้า สาม หนึ่ง ศูนย์ สาม หนึ่ง เก้า ศูนย์ และ ดับเบิลยู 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 ดอท เดอะซิตี้ ขีด ซี เอ็ม ดอท คอม